เจ้านายชอบให้ทำงานเกินขอบเขตอะ อันนี้ผมไม่ได้ว่าโค้ชนะเราจะปฏิเสธยังไงได้ครับโค้ช
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่ด่าก็เหมือนด่าต้องบอกอันดับแรกก่อนว่าตอนไปสมัครงานอ่ะ
ครับ ครับ
มันจะมี 2 อย่างเนาะหนึ่งก็คือ job description ว่าเขาให้เราทำอะไรบ้าง
ครับโค้ช
ซึ่งโอเคอันนั้นอ่ะคุยกันได้อย่างที่
ครับ
2 ก็คือมึงต้องดูลักษณะองค์กรที่มึงไปสมัครก่อน ว่าองค์กรเขาอ่ะแม่งคือระดับมหาชน enterprise หรือว่าแม่งเป็นแบบ กูขอใช้คำว่า SME Startup แล้วกันนะครับมหาชนอ่ะถ้าผิด
ครับผม
job description มึงไปเถียงได้เลย บอกไม่ใช่หน้าที่ แต่ว่า SME เนี่ยด้วยความที่มันเล็กเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ งานมันจะเกินหน้าที่ เพราะว่าคนมันน้อยคนมันไม่เยอะเวลามีปัญหาใหม่ๆมาบางทีเราต้องเข้าไปแก้
ฮะ
Startup นี่ไม่ต้องพูดถึงมึงเข้าไปทำอะไรที่มันเป็น Startup แบบบริษัทพี่อ่ะแล้วมึงคาดหวังว่าโอเค job description ตามนี้ทำงานตามนี้ไอ้เหี้ยเป็นไปไม่ได้ อันดับแรกก่อนเลยคือมึงดูองค์กรก่อน
ครับผม
อย่างที่สองคือถามว่าจัดการยังไง
ครับผม
จัดการง่ายที่สุดนะ ข้อแรกคือองค์กรแม่งไม่ตรง type มึงอ่ะมึงย้ายแม่งไม่มีวิธีอื่นจริงๆเลยพอเราเป็นสตาร์ทอัพเราขยายตัวเร็ว
ครับ
พอเราขยายตัวเร็วปัญหาใหม่แม่งมีตลอด
ครับ
คนที่แบบว่าโอเคนี่ไม่ใช่หน้าที่เราไม่เอา
ครับ
มันไปด้วยกันไม่ได้แน่ๆ ถ้าสมมุติว่าการย้ายองค์กรแม่งเป็นวิธีแก้ปัญหาที่แบบส้นตีนเกินไป <laughs> พี่มึงอย่าพูดอย่างนี้ดิ ขอวิธีแก้แบบถ้าต้องอยู่ได้ไหม ให้ขายตัวเองให้ดีขึ้นว่า ถ้าคุณโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากทำคุณจะทำประโยชน์ได้มากกว่าการทำงานจับฉ่ายได้ยังไง
อืม
เอาเรื่องนี้ไปคุยกับบอสอ่ะเขาก็ฟังมึงอยู่แล้วพี่เชื่อผมพี่ให้ผมทำอันนี้อย่างเดียว
ครับผม ครับ
ผมมีประโยชน์กับพี่เยอะกว่า โอเคกู bye งานอื่นดีกว่าคนอื่นมันทำก็ได้
ก็ต้อง